ครับผมผู้ช่วยตัวน้อยของลุง <laughs> โอ้โห ไม่ใช่ตัวน้อยครับตัวใหญ่ครับผู้ช่วยตัวใหญ่ของลุง
เปียกหลายก็ถือว่า เปียกแล้ว
นี่ครับผมน้ำ
เอาไปดีนะยาย
ฝั่งนี้เยอะครับผมฝั่งนี้น้ำเยอะมาก
ที่ได้ตัด
นี่ครับฝั่งนี้น้ำเยอะมากเลยครับผม โอเคครับผม ตั้ง กดไลค์หน่อยสุดยอด วิถีชีวิตครับผม นี่ครับผม เมื่อปลาเขารู้ครับว่าน้ำตรงนี้มันจะแห้งครับเห็นไหมครับเพื่อนปลาโดดขึ้นนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวกำลังให้ยายไปหาสวิงอยู่ครับผม ให้โดดขึ้นมาขึ้นสวิงเลย
นี่คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันลุงไม่รู้เหมือนกัน โดดตกมาโดดขึ้นตกลงโดดขึ้นตกลงครับผม ครับ
ตัวนี้ไม่โดดกับเพื่อนเลย
วิถีชีวิตครับผมเนี่ย บ้านนอกเราครับผม
ได้หลายแล้ว ปลาซิวปลาซิว
วิถีชีวิตครับผมท้องไร่ท้องนาครับผมนี่ครับ ปลาซิวน้อยครับผม ถ้าน้ำแห้งเขาน้องก็จะตุยครับผม เรียกพอดูดแล้วดูดน้ำปุ๊บน้องก็จะโดดมาอย่างเงี้ยครับผมโดดมาหาน้ำใหม่เดี๋ยวผมจะเอาปลาซิวนี้ไปใส่ปล่อยใส่หนองที่ เขาเรียกว่าสระที่ผมขุดไว้ครับผม
ไม่เอาก็ทำไม่ มาเลยนะครับแล้ว
นี่ครับก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆ แต่น้ำใกล้จะแห้งยิ่งจะมากกว่านี้ครับผมจะมากขึ้นไปเรื่อยๆ
ตีกันเยอะมาก ข้างในตัวมันยังไม่กิน ด้วยครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับผมคือค่าออกจากน้ำแบบนี้ครับ
โดนเหยียบขนาดนั้น
ครับ ดูด เที่ยงคืนน้ำจะแห้งหรือเปล่าไม่รู้ครับผม โอ้โห โดดมาใหญ่เลยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยว ผมทำไทยดูใหม่ครับชีวิตบ้านๆครับท้องไร่ท้องนาครับผม นี่ครับผมก็ได้มาแล้วนะครับผมเพื่อนๆเมื่อกี้ นี่ครับผม เอามาปล่อยที่สระครับผม นี่ครับ ครับเอามาแพร่พันธุ์อยู่ที่สระนี่ครับผม เป็นปลาซิวหางแดงครับผม นี่ครับ นี่ครับผม คุณทุกท่านนะครับผมที่รับชมคลิปนะครับผมนี่ก็เป็นคลิปบ้านๆครับผมนี่ครับ วิถีบ้านนอกเราครับผมถ้าดูปั๊บมันเกิดแรงสั่นสะเทือนครับผมแล้วก็น้ำจะแห้งครับปลาซิวก็จะวิ่งเข้าครับผมนี่ครับเพื่อนๆ <laughs> ขอบคุณครับที่รับชมคลิปครับผมบ๊ายบาย <laughs>
ว่าไทยแล้ว